บทเรียนแห่งชีวิต ลิงสามตัว ตัวแรกเอามือปิดตา มันจะไม่ดูความชั่ว ตัวที่สองเอามือปิดหู มันจะไม่ฟังความชั่ว ตัวที่สามเอามือปิดปาก มันจะไม่พูดความชั่ว ขอให้จำลิงสามตัวนี้ไว้ให้ดี และพยายามปฏิบัติตามให้ได้ ถ้าเราไม่ปฏิบัติตาม เราก็คงจะเป็นเหมือนลิงธรรมดาทั้งกายและใจ เป็นลิงที่ไม่ยอมอยู่นิ่ง กระโดดโลดเต้นไปตามที่ต่างๆ ไม่มีความสงบในจิตใจ ลิงตัวที่หนึ่ง ไม่ดูความชั่ว มนุษย์เราจะนั่งปิดตาอยู่ตลอดเวลาก็ไม่ได้ ดังนั้นเมื่อใดที่เราเปิดตา ให้ฝึกมองทุกสิ่งทุกอย่างในแง่ที่ดี ให้เห็นความดีงามของทุกคน ให้เห็นความสวยงามในธรรมชาติ แล้วจิตใจของเราก็จะเบิกบานมีความสุข เราจะต้องเป็นคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใส มีความเมตตาต่อทุกสิ่งทุกอย่างที่มีชีวิต จะไปไหนก็ให้แผ่เมตตาไปให้ทั่ว มีความคิดที่ดีต่อสิ่งรอบตัวอยู่เสมอ แล้วเราก็จะสามารถมองเห็นความดีอยู่ทั่วจักรวาล ลิงตัวที่สอง ไม่ฟังความชั่ว ลิงตัวที่สองนั้นไม่ได้สอนให้เราปิดหูของเราจริงๆ แต่สอนให้เรารู้จักบังคับอารมณ์ของเรา ถ้ามีใครมาต่อว่าเรา ด่าว่าเราด้วยความโกรธแค้น หรือมีใครมาเล่าเรื่องที่ไม่ดีเกี่ยวกับคนอื่น หรือมีคำพูดที่หยาบคาย ที่เป็นการกระตุ้นอารมณ์ของเรา ถึงแม้เราจะได้ยินก็ปล่อยให้มันออกไปจากตัวเรา โดยที่ไม่มีผลต่อจิตใจของเรา อย่าได้เกิดอารมณ์ต่างๆที่ไม่ดีจากการได้ยินคำพูดของคนอื่น เราจะไม่มีวันก้าวหน้าได้จริง หรือจะมีความสุขได้จริง ถ้าเรายังเอาชนะอารมณ์ของตัวเราเองไม่ได้ ถ้ามีใครมาต่อว่าหรือตักเตือนเราไม่ว่าจะด้วยอารมณ์หรือไม่ก็ตาม ให้เราพิจารณาเสียก่อนว่าที่เขาพูดไปนั้นเป็นความจริงหรือเปล่า อย่าได้โกรธหรือโมโห เพราะเราจะไม่มีโอกาสได้เรียนรู้อะไรเลย ที่เขาพูดไปนั้นอาจจะมีความจริงอยู่บ้าง บางทีตัวเราเองมองไม่เห็นความบกพร่องในตัวของเราเอง แต่คนอื่นเขามองเห็นได้ง่ายกว่า ดังนั้นถือว่าเขาเป็นเทวดาที่จะมาช่วยเราจงแผ่เมตตาไปให้เขาและขอบคุณเขาในใจ ถ้าเราได้พิจารณาแล้ว และเห็นว่าสิ่งที่เขาพูดนั้นไม่มีความจริงเลย ก็ไม่ต้องไปโต้เถียงหรือเสียเวลาอธิบาย เพราะคนที่โมโหนั้นย่อมไม่ยอมฟังเหตุผล แต่ก็ให้เราแผ่เมตตาและขอบคุณเขาในใจเช่นเดียวกัน เพราะเขาให้โอกาสที่ดีแก่เราสำหรับการฝึกจิตใจ เป็นประสบการณ์ที่วิเศษมาก เราเรียนรู้และก้าวหน้าได้ด้วยประสบการณ์เช่นนี้ ถ้าขาดประสบการณ์แบบนี้ แล้วเราจะฝึกการเอาชนะอารมณ์ของเราได้อย่างไร ถ้าเขาโมโหเราและเราสู้กลับด้วยความโมโหโทโสเช่นเดียวกันแล้ว เราจะยิ่งทำให้เขาเพิ่มกำลังและอาวุธเพื่อต่อสู้กับเรา เราจะทำให้เขาเร็วลงไปอีกและทำให้ตัวเราเร็วลงไปอีก คนที่ฉลาดในการต่อสู้เขาจะไม่หาทางกระตุ้นให้ศัตรูของเขาเพิ่มกำลังและอาวุธ แต่จะหาวิธีให้ศัตรูลดอาวุธและลดกำลังให้น้อยลงด้วยความเมตตา และความเห็นอกเห็นใจ ถ้ามีใครเล่าเรื่องความเลวของคนอื่นหรือมานินทาเกี่ยวกับคนอื่นให้เราฟัง เราต้องพยายามหลบหลีกอย่าสนับสนุนให้เขาเล่าต่อไป ในทำนองเดียวกันถ้าเพื่อนฝูงของเราพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องที่ไม่ดี เรื่องที่กระตุ้นอารมณ์อย่าสนับสนุนการพูดคุยเช่นเดียวกันและเราจะต้องเป็นผู้ที่ชี้นำการพูดคุยให้กลับไปในทางที่ดีแทน ลิงตัวที่สามไม่พูดความชั่ว การที่เราเอาความเลวของคนคนหนึ่งไปนินทาให้คนอื่นฟังนั้นจะก่อให้เกิดผลเสียมากมายต่อตัวเราเอง ประการแรกคนที่ชอบนินทาเกี่ยวกับคนอื่นนั้นส่วนใหญ่เป็นเพราะคนนั้นมีความผิดอยู่ในตัวเองแต่ต้องการลืมเสียจึงขุดความเลวของคนอื่นไปพูดเพื่อเป็นการทำให้รู้สึกว่าตัวเองดีตัวเองเป็นผู้บริสุทธิ์แต่การนินทาเกี่ยวกับคนคนนั้น จะยิ่งเป็นการฝังความรู้สึกนึกคิดที่ไม่ดีในตัวเองให้มากขึ้นเพราะคนเราพูดอะไรมากๆก็คิดตามนั้น และก็มักจะเป็นไปตามที่เราคิดอยู่เสมอ ประการที่สองเรากำลังช่วยผู้ฟังมีนิสัยเลวลงตามเราเพราะเขาก็คงจะเอาเรื่องนั้นไปนินทาต่อ นอกจากนั้นคนที่ฟังและเอาไปพูดต่อก็มักจะเพิ่มตรงนี้นิดตรงนั้นหน่อย ขยายความออกไปให้มากขึ้นซึ่งพอพูดต่อๆไปมากๆก็จะทำให้ไม่เหลือความจริงเหลืออยู่เลย ประการที่สามการที่เราประกาศความเลวของคนคนนั้นจะไม่ช่วยให้เขาเป็นคนดีขึ้นเลยแต่ตรงกันข้ามอาจจะช่วยให้เขาเลวลงเพราะถ้าเขาเกิดรู้ขึ้นมาว่ามีคนไปนินทาเกี่ยวกับเขาเขาก็จะโกรธไม่พอใจ กลายเป็นศัตรูกันในที่สุดและถึงแม้ว่าเขาจะไม่รู้ก็ตามแต่ผู้คนมากมายก็จะคิดกับเขาไปในทางที่ไม่ดีซึ่งก็จะเป็นผลเสียต่อเขา ประการที่สี่ เป็นส่วนที่สำคัญมากและมนุษย์เราเป็นส่วนใหญ่ไม่รู้เรื่องกัน นั่นคือ พลังความคิดพอเราคิดสิ่งที่ไม่ดีเราก็จะเพิ่มพลังที่ไม่ดี ทำให้คนรอบๆตัวเราคิดไม่ดีได้ง่ายขึ้น หากคนที่เราพูดถึงเขาเป็นคนเลวจริง เราก็จะส่งพลังไปให้เขาเลวยิ่งขึ้นแต่ส่วนใหญ่แล้วการนินทามักจะเป็นการพูดถึงความเลวที่เราคิดกันขึ้นมาเองเขาอาจจะไม่เลวอย่างที่เราคิดเลยแต่พลังความคิดของเรารวมทั้งผู้อื่นที่นินทาต่อๆกันไปก็จะไปถึงตัวเขาทำให้เขาเลวไปอย่างที่เราคิดทั้งๆที่แต่ก่อนเขาไม่ได้เป็นเช่นนั้น สรุปแล้วการนินทาเป็นสิ่งที่เราจะต้องระวังมากที่สุด เป็นสิ่งที่มีข้อเสียหายหลายประการ ถ้ามีใครมานินทาให้เราฟัง ให้เราคิดเสียว่ามันอาจจะไม่จริง และเราไม่สนใจ และพยายามหลีกเลี่ยงคนนินทา ถ้าตัวเราเองเริ่มมีความคิดที่จะนินทา ให้เราเริ่มพูดเกี่ยวกับความเลวของตัวเองออกมาดังๆ ให้ได้ถึงห้านาที แล้วเราจะไม่นินทาเกี่ยวกับคนอื่นอีก มนุษย์เรานินทากันได้เป็นชั่วโมงชั่วโมง แต่พอมีใครพูดเกี่ยวกับความเลวของเราให้ฟังเสียสิบนาที เราก็จะโมโห ไม่พอใจ ในเมื่อตัวเราเองไม่ชอบ ก็ต้องฝึกที่จะไม่ทำเช่นเดียวกัน เราจะต้องหัดพูดแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ ซึ่งไม่ได้หมายความว่าเป็นสิ่งที่เป็นความจริง เราจะต้องพูดออกมา เพราะการพูดความจริงบางครั้งอาจจะไม่เป็นประโยชน์ แต่ตรงกันข้ามอาจจะเป็นโทษก็ได้ เช่นมนุษย์เราไม่ชอบให้ใครมาตำหนิต่อว่าหรือพูดความจริงเกี่ยวกับความเลวของเขา ถ้าเราไปพูดเขาก็จะโกรธเรา แทนที่จะช่วยเขาเรากลับทำให้เขายิ่งตาบอดต่อความเลวของเขา ดังนั้นเราควรจะเป็นถือกฎไว้ว่าอย่าตักเตือนใครหรือสั่งสอนใคร ยกเว้นว่าเขาจะมาขอคำแนะนำจากเรา ซึ่งเราจะต้องพูดด้วยวาจาที่อ่อนหวาน และใช้แต่คำพูดที่ดีๆ